สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับกับ Election 68 นะครับ เจาะสนามเลือกตั้งเทศบาลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลเมืองท่าข้ามนะครับ ก็คืออำเภอพุนพินนั่นเองนะครับ อยู่ตัวเมืองพุนพิน นะครับ ผมมีผู้สมัครนายกเทศมนตรีอยู่ 2 หมายเลขด้วยกันนะครับ หมายเลข1ครับทศพลงานไพโรจน์ ซึ่งตรงที่ผมอยู่เนี่ยเป็นเขต2นะครับ ก็จะ ในเขตเนี้ยเขาได้เบอร์1ถึงเบอร์6นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันครับ จะมีเบอร์ที่ซ้อนกันอีก2เบอร์ คือเบอร์7กับเบอร์8ซึ่งเป็นสทนะ อันนี้อย่างงงนะ <laughs> ไม่ใช่นายกนะถ้านายกเขาจะมีแค่2เบอร์คือ1กับ2แต่ถ้ามาเกิดผู้สมัครสทไปถึง14เบอร์ แต่ได้รับเลือกตั้งเพียงแค่6เบอร์เท่านั้น นะครับ อันนี้ก็คือ เบอร์2กันบ้างนะครับ ใช่ ก็คือแชมป์เก่านะครับแพรวสุประดิษฐ์พรนะครับวสุประดิษฐ์พร นะครับ ก็แข่งกันนะครับ2เบอร์แต่สทเขตนี้จะได้เบอร์9ถึง14นะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะเข้าป้ายนะครับ ไม่2ก็1แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับกับเทศบาลเมืองท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ